สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ฝนก็จะตกโปรยปลายนะคะ เดินดูสวนผักสวนครัวรอบๆบ้านดีกว่าค่ะ ใช้พื้นที่ปลูกกันไม่มากนะคะ นี่ที่เห็นนี่เป็นต้นมะระค่ะ ดอกออกเหลืองสวยเชียวนะคะ ปลูกไว้เนื้อก็มีไม่กี่ต้นนะคะ ต้นมะกอกต้นนี้ก็ปลูกมานานแล้วนะคะ ลูกดก ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำเล็กๆที่เติมน้ำไว้มีปลาเลี้ยงบ้างอะค่ะ เอาไว้ตักรดผักเย็นๆ นี่ต้นมะเขือค่ะ ผักที่นี่ปลอดสารพิษนะคะ มีฝรั่งกำลังงามเลยนะคะ ดูพริกสิคะ เม็ดงาม เม็ดอวบสวยใช่ค่ะ เผ็ดดีนะคะ ก็เวลาปลูกก็ป้องกันแมลงก็โดยใช้ ใบผักใบพืชนะคะ กลั่นคั้นน้ำแล้วก็เอามาพ่นๆนะคะ ไม่ให้แมลงกัดกินนะคะ มะเขืออะค่ะ เด็ดไปกินได้เลยอะค่ะ กรอบๆหวานๆจิ้มน้ำพริกปลาทูหรือน้ำพริกกะปินะคะ ใบกะเพราก็จะแตกใบงามใบใหญ่ค่ะ นี่ดอกมะเขือนะคะ สีม่วงสวยเชียว เนื้อที่ใช้ไม่มากค่ะ ติดกำแพงบ้านนะคะ ก็ปลูกอย่างละกระถางสองกระถางเอาไว้ใช้ กิน ไม่ได้ก็แบ่งปันกันนะคะโดยมากก็ถ้าดกมากๆก็เพื่อนบ้านก็มาแบ่งกันเด็ดไปกิน ต้นนี้ต้นหูเสือค่ะ ใช้กินกับน้ำพริกหรือ จะเป็นราบน้ำตกก็ได้ค่ะ นี่ต้นผักหวานบ้านนะคะ แตกยอดอ่อน เด็ดเอาไว้สำหรับแกงเห็ดนะคะ เอาไปผสมกับแกงเห็ด กำลังออกดอกค่ะ ยอดกำลังสวยเลยนะคะ ฝนกำลังโปรยปลายเบาๆค่ะ เช้านี้ บรรยากาศก็ค่อนข้างสดชื่นสดชื่น นี่ค่ะมะเขือเทศ เด็ดไปกินบ้างแล้วล่ะค่ะ ก็จะทยอยกินไปบ้าง ก็จะมี2ลูก3ลูก นี่ถั่วฝักยาวนะคะ ใช้ ต้นไม้ลวกพิงไว้กับกำแพงบ้าน เด็ดไปกินบ่อยๆแล้วค่ะ ปลูกนานแล้ว นี่ต้นผักแพรวกับ ต้นหอมนะคะ นี่ใบยี่หร่าค่ะ ชอบมากเลยเอาไว้ใส่ผัดกะเพรา นี่ดอกถั่วฝักยาวค่ะ เมื่อวานก็เด็ดไป2-3ฝักไปจิ้มกับน้ำพริกปลาทูค่ะ บรรยากาศรอบบ้านก็จะโอเคดีนะคะ จะมีเสียงนกเขานกอะไรนะคะ นกเขา มีหลายอย่างอะค่ะ บางทีก็จะมีนกกวัก แต่ได้ยินประจำก็คือเสียงของนกเขาค่ะ จะร้องอยู่ตลอดนะคะ ต้นพุทราค่ะ ซื้อมาไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ดอกก็ออกดกมาตั้งแต่แรกซื้อมาเลยค่ะ แต่ไม่ยอม คือยังไม่ยอมเป็นลูกสักที ก็ไม่รู้จนเดินไปหาแม่ค้าอีกครั้งแม่ค้าบอกว่าให้ตัดต้นที่แตกใหม่ออก ทีแรกก็เข้าใจว่าแตกยอดออกมางามสวยเชียวค่ะ แต่ที่ไหนได้เขาบอกว่า มันเป็นตอของพุทราป่าค่ะ แล้วก็ใช้ต่อตาเอา ก็เลยต้องมาตัดต้นอ่อนทิ้ง ให้เหลือไว้แต่ต้นของพุทราพันธุ์ที่เขาเอามาต่อตา ซึ่งออกดอกดกมากอะค่ะ อันนี้ต้นหงเหินนะคะ ยังไม่ออกดอกเลยล่ะค่ะ ต้นจำปานะคะ เริ่มมีดอกแต่ดอกยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มีจำปากับกุหลาบปลูกไว้ในกระถางเดียวกัน มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนของต้นโมกค่ะ ที่เห็นเป็นเครืออยู่ก็จะเป็นเครือของบอระเพ็ดใบไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ ก็จะมีใบของ ทุกครั้งก็จะเด็ดไปกินกับน้ำพริกอะค่ะ ครั้งละ 4-5 ใบ ต้นนี้ต้นจำปีค่ะ นี่เป็นโซนต้นโมก เห็นต้นโมกแล้วก็อยากเลี้ยง กิ้งก่า นี่เป็นต้นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองค่ะ เป็นต้นไม้ไทย ไม่เคยเห็นมาก่อนไป ดูต้นไม้แล้วเห็นดอกน่ารักดีก็เลยซื้อมา นี่ต้นรวงผึ้งค่ะ ซื้อมาคิดว่าต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก นี่จะเห็นกิ่งบอระเพ็ดอะค่ะ ต้นรวงผึ้งนี่คิดว่าอนาคตก็คงจะเอาไปปลูกไว้ที่ไร่สวนรวมสุขที่จังหวัดกาญค่ะ นี่ต้นกาละเวไม่ใช่ต้นกระดังงาค่ะ ดอกดกมากค่ะ เมื่อวันก่อนไปซื้อปุ๋ยเร่งดอกมาหยอดไว้ ออกดอกทุกยอดเลย อันนี้ต้นธรณีสารค่ะ ธรณีสารเป็นไม้มงคลประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เห็นใบบอระเพ็ดหรือเปล่าคะกำลังแตก นี่เป็นต้นมะยมคิดว่าจะไม่มีลูกแต่ก็มีลูกอะค่ะ ตรงนี้ ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เป็นพู่จอมพลแล้วก็อังกาบหนูค่ะ พู่จอมพลเห็นดอกแล้วถูกชะตาชอบค่ะ ดอกเขาสวยเป็นสีแดง พู่ๆเหมือนดอกรักแรกพบอะค่ะ ชอบเลยซื้อมา แล้วอังกาบหนูเห็นเขาบอกว่าเป็น ยอดมันกินได้อะค่ะ ใบอ่อนๆ เพราะว่าเขาว่ามันจะมีสารต้านมะเร็งด้วยก็เลยซื้อติดไว้ ต้นไม่แพงอะค่ะ ข้างๆบ้านก็จะมี ก็ซอยบ้านซอยถัดไปอะค่ะ ก็จะมีสวนต้นไม้ต่างๆ ก็เลือกซื้อได้ตามใจชอบ ต้นนี้ว่านอะไรยังไม่ทราบเหมือนกัน เป็นโซนไม้มงคลนะ ตรงนี้ทานใบได้ด้วยอะค่ะ มีต้นลำแพน แล้วก็ต้นฝาดค่ะ เป็นไม้ ไม้น้ำค่ะ ไม้น้ำชายเป็นไม้น้ำที่ขึ้นที่ป่าชายเลน เห็นแล้วชอบใบก็เลยซื้อมาติดไว้อะค่ะ นี่ต้นฝาด ต้นฝาดนี่ยอดก็กินได้เหมือนกันนะคะ ก็มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ เห็นสวนลมสุขเอามานำเสนอตอนนั้น ตอนนี้ฝนก็กำลังลงปล่อยๆนะคะ สดชื่นดียามเช้า เสียงนกเขาก็ร้องอยู่ตลอด นี่ต้นชวนชมนะคะ ที่เห็นอยู่นั่นเหมือนจะเป็นต้นหญ้าค่ะ อยู่ๆก็ขึ้นมา แต่สงสารเห็นเป็นต้นไม้ที่ขึ้นในกระถางของชวนชมอะค่ะ ก็ดูน่ารักสวยงามดี เลยไม่ได้ถอนทิ้งนะคะ เวลาขึ้นในกระถางก็ดูมีมุมมองน่ารักน่ารักไปอีกแบบนึงเลยเก็บไว้เอาไว้ดูรดน้ำ ซึ่งก็ไม่ดูรกเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบต้นหญ้าอะไรก็ไม่ทราบ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เลย ต้นฟ้าทลายโจรไปเดินดูมาเห็นแล้วก็ หิ้วมาทิ้งไว้ ถ้าใครอยากจะกินก็มาเด็ดไปได้วันละ4ใบ5ใบ สำหรับเอามาเคี้ยวเคี้ยวกินไว้ แก้ปอดอักเสบ หรือไม่ก็เมื่อก่อนเป็นหวัดก็จะไปซื้อแบบแคปซูลมากิน ก็เลยซื้อต้นมาตั้งทิ้งไว้ที่บ้านซะเลย กินไว้สักวันละ 4-5 ใบ เอาไว้เป็นภูมิต้านทานแก้หวัดค่ะ ต้นชวนชมต้นนี้เป็นดอกสีขาวนะคะ ตอนซื้อมาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะ พอมาปลูกแล้วออกดอก ปรากฏว่าชอบแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นยี่เข่ง ชื่อดอกยี่เข่ง แล้วที่เห็นใบปลิวสวายนี่เป็นต้นรักแรกพบค่ะ ตอนซื้อมาดอกดกมาก ดกทั้งต้น ชอบค่ะ ในกระถางที่เห็นสีดำๆนั้นเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงอะค่ะ ลองซื้อมาปลูกดู แล้วก็ต้นวาสนาต้นนี้นะคะ ตอนที่ออกดอกก็อธิษฐานว่าขอให้ยอดวิวสูงๆ แล้วก็ผ่านกฎของ YouTube ปรากฏว่า 1 สัปดาห์ ผ่านกฎยอดวิวจากที่ขึ้นไม่เท่าไหร่ก็พุ่งกระฉูดขึ้นมาภายในอาทิตย์เดียว ผ่านกฎค่ะ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาภายใน 1 อาทิตย์ ผู้ติดตาม 1,000 คนภายใน 1 อาทิตย์ แล้วก็ยอดวิวก็ผ่าน เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มาก ที่เขาบอกว่าถ้าวาสนาออกดอกแล้วก็ให้ขอหรือว่าถูกหวย แต่วันนั้น ครั้งนั้นรู้สึกว่าบ้านเลขที่ก็จะออกเหมือนกัน 14 หรือ 41 นี่แหละ แต่ไม่ได้ซื้อ แต่อธิษฐานว่าขอให้ยอดวิว YouTube ผ่านแล้วก็มีผู้ติดตามตามเกณฑ์ที่ YouTube กำหนดไว้อะค่ะ ปรากฏว่า1อาทิตย์ก็ผ่านจริงๆ ต้นนี้เป็นว่านนางคุ้มค่ะ เป็นโซนไม้มงคลนะคะ ว่านนางคุ้มนี่พยายามเสาะหามาปลูกมากเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าปลูกไว้แล้วจะมีเหมือนมีคนแก่มาคอยเฝ้าบ้านให้เราอะมีความรู้สึกอยากปลูกก็เลยไป หา ครั้งแรกก็หายากมากหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แต่พอจะได้ก็มาก็ไปเจอเขา มีเป็นแปลงเลยก็เลยแบบ ตัดสินใจ ราคาเท่าไหร่ก็เอา แต่ว่าเขาก็ขายไว้ในราคาที่พอซื้อหาได้อะค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกันก็เป็นว่านมหาเสน่ห์นะคะ ว่านมหาเสน่ห์ครั้งแรกซื้อมา เพราะว่าชื่อเป็นมงคลมากก็เลยซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ศึกษา พอเอามาปลูกแล้วมาค้นคว้าเขาบอกว่า เขาจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าว่านดอกทอง แต่จริงๆแล้วต้นนี้ไม่ใช่ค่ะ เพราะ ไปเจอไว้อีกร้านหนึ่งเขาบอกว่าว่านดอกทองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ต้นนี้ต้นสตางค์ค่ะ ที่ซื้อมาปลูกไว้หน้าบ้านเพราะว่าเป็นมงคลนะคะ ชื่อเป็นมงคลดีค่ะชอบ ก็เลยซื้อมาเขาบอกว่าให้ปลูกไว้ตรงหน้าบ้านหรือหน้าประตูบ้าน ถ้าออกดอกแล้วจะมีสตางค์เข้ามา ก็เลยซื้อมาไว้ เพราะว่าชื่อเป็นมงคลแล้วก็อยากให้มีสตางค์เข้ามาเยอะๆมากๆ ต้นนี้เป็นรากของบ้านบาหลีนะคะ บ้านบาหลีนี่ ซื้อมาเพราะว่า เขา เห็นแล้วสวยดีใบงามดีซื้อมาเห็นรากแล้วก็เลยชอบ ต้นนี้กวักมรกตอะค่ะ นี่ก็เป็นวาสนาต่างๆนะคะ ในม่านบาหลีกำลัง แตกรากออกมาเลยค่ะ ห้อยมาเป็นสายม่าน ต้นนี้ก็ต้นสาลิกาด่างแล้วก็สาลิกาค่ะ สวยงามมากนะคะ ปลูกไว้ ยังจัดตกแต่งสวย <laughs> ขออภัยค่ะ ยังจัดตกแต่งไม่ค่อยสวยงามเข้าที่นะคะ ก็ค่อนข้างจะดูรกๆหน่อยอะค่ะ ต้นวาสนานะคะ ก็เดี๋ยวจัดตกแต่งให้สวยงามดีแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทำคลิปมานำเสนอ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีว่านสาวหลงด้วยนะคะ ที่เห็นใบเขียวๆบางๆนั้น ว่านสาวหลงนี่ก็หามานานแล้วหาไปทั่วเลย ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน สำหรับว่านสาวหลงนะคะ เขาเป็นไม้มงคลที่ใช้เป็นส่วนผสมในการ ทำวัตถุมงคลนะคะ ต้นเขาเพิ่งดูสดใสงดงามอะค่ะ แต่โตช้าค่ะ เห็นเจ้าของบอกว่าไม่ค่อยจะแตกหน่อเท่าไหร่ค่ะ จะแตกช้ามาก นี่ก็ปลูกมาตั้งนานแล้วค่ะ ใบเพิ่งงามค่ะ สำหรับตรงบริเวณใกล้ๆต้นไม้ก็จะมีโอ่งน้ำไว้2ใบค่ะ สำหรับเติมน้ำไว้แล้วก็ทิ้งไว้เพื่อที่จะได้ตักรดต้นไม้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ คราวหน้าจะจัดสรรภาพสวยๆงามๆจากสวนผักสวนครัวแล้วก็ต้นไม้มงคลไม้ประดับต่างๆ มานำเสนอให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ